ครับสำหรับประเด็นที่พวกเรายกขึ้นมานะครับ ก็เป็น จังหวัดจัดการตนเองเลยนะครับเพื่อลดขั้นตอนในการบริหารนะครับ ซึ่งที่ผ่านมานะครับเราก็ได้เห็นแล้วว่า ส่วนกลางกระจายอำนาจไปสู่ท้องถิ่นแต่กระจายไปเพียงหลักการเท่านั้นคนเงินและก็ทรัพยากรต่างๆยังไม่ถึงท้องถิ่นเต็มที่นะครับสำหรับวิธีการนะครับของพวกเราก็คือ การร่างพรบเลยนะครับยกเลิกการบริหารราชการส่วนกลางไม่ว่าจะเป็นพวกกำนันผู้ใหญ่บ้าน แล้วก็ พวกผู้ช่วยโดยเฉพาะแพทย์ประจำตำบลซึ่งทุกวันนี้ไม่มีความสำคัญแล้วนะครับน่าจะยุบทิ้งแล้วก็ตัดการอบจ.ออกนะครับแล้วก็เทศบาลนครออกยกฐานะ ของ อบต.ให้เป็น เทศบาลตำบลนะครับแล้วก็ ให้เหลือเพียงเทศบาลเมืองอย่างเดียวนะครับที่จะรับอำนาจจากส่วนกลาง แล้วก็กระจายงานให้ส่วน ให้เทศบาลตำบลปฏิบัติเลยนะครับผมก็จะเหลืออยู่แค่3ขั้นตอนนะครับผม
โอเค แล้ว ใครเป็นคนทำ
สำหรับผู้รับผิดชอบนะครับก็จะเป็น
ออกกฎหมายใช่ไหมหรืออะไร ทำยังไง
ก็จะมีภาครัฐประชาชน องค์กรศาสนาบุคลากรทางการศึกษาองค์กรอิสระนะครับที่ช่วยกันนะครับแล้วก็ผู้ประกอบการภาคเอกชนหน่วยงานท้องถิ่นและก็ประชาสังคมนะครับ แล้วก็ ตัวเรานะครับต้องปฏิบัติตามระเบียบร่วมกันประชุมร่วมกันฟังนะครับ แล้วก็ร่วมเป็นคณะกรรมการหรือร่วมเป็นคณะทำงานเลยนะครับก็ ร่วมกันตัดสินใจร่วมรับผิดชอบและก็ตระหนักเห็นถึงคุณค่าของการกระจายอำนาจนะครับ
โอเค เห็นด้วยไหม
ให้เป็นจังหวัดจัดการตนเองลดขั้นตอนการบริหาร
โอเค ดีครับ
ค่ะ